เขตต่อไป
เขต10ค่ะ
เขต10 9แล้วก็10เลยเขต10มาในเพลง
ค่ะ อกหักแต่ไม่กล้าบอกผัวค่ะ
เพลงนี้ดีอกหักแต่ไม่กล้าบอกผัวอย่าเพิ่งเปลี่ยนแข้งตักตัวนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพพร้อมกันเขต10เชิญบนเวทีเตรียมตัวเลยเชิญเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยเตรียมตัวครับอ้าวแบตมาแล้วนี่ แบตกล้องมาแล้วแบต dolly เห็นไหมเขต9เขตอื่นเขาได้ dolly หมดทุกคนเขต9เขตเดียวที่ dolly แบตหมด ไม่รู้นะธรรมชาติกลั่นแกล้งครับเขต
10 ค่ะ
10 เขต10เชิญบนเวทีเลยครับเตรียมตัวได้เลยเชิญบนเวทีเลย
ทดสอบทดสอบ
ค่ะ
เอาขึ้นมาเอาอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วโดยช่วยเก็บลงด้วย ครับเชิญครับมีกองฟางเรียบร้อยเขต10โอ้ มีสุ่มไก่มาด้วยนะครับ สุ่มไก่มาด้วยโอ้
prop เขาแน่น
น่าจะให้เขามาตั้งแต่เมื่อวานเนอะ
ไม่เป็นไรมานั่งพื้น
ว่าไงนะ กลางเวที มีคนตะโกนเรียกพร้อมยังโอเคยังโอเคไหมเชิญบนเวทีเลยหรือจะวิ่งขึ้น มาบนเวทีเตรียมพร้อมเลย เชิญมาเลย พร้อมไหม
พร้อมพร้อม
พร้อมมาขึ้นมาบนเวทีเลยเชิญครับเชิญครับเขาไหว้ครูอยู่แป๊บหนึ่ง
โอ้ย
ไหว้ครูอยู่แป๊บหนึ่ง
บ้านช่องรก ไม่มีเก็บกวาดเลยเมียกู
แล้วเราจะอยู่ทำไมไปสิ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับการประปาส่วนภูมิภาคเขต10ค่ะ
กุ๊ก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 โอ้ยบ่าย 3 โมงกว่าแล้วแม่เองยังไม่ตื่นเลย หิวข้าวแย่แล้วเนี่ย เฮ้ย
ผัวสวยไงก็เลยมีผัวแล้ว
โตไวๆนะ
ที่รัก
พูดปุ๊บมาทันทีเลย
ที่รักค่ะ
ว่ายังไงอ่ะที่รัก
วันเนี้ยเขาจะขออนุญาตไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อยนะ
โอ้เที่ยวอะไรจริงจังเนี่ยงานการไม่ช่วยทำเลย
แป๊บเดียวก็ได้ข่าวว่าที่การประปาส่วนภูมิภาคอ่ะเขามีจัดแข่งกีฬากันนะ
โอ้ไม่ช่วยพี่ทำเลยงานการทำงานผมยุ่งหน้าดำไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ที่เนี่ยมันบ้านนอกคอกนา มันไม่มีแสงสีอ่ะมีดีอย่างเดียวก็แค่น้ำประปาภูมิภาคสะอาดใส ฉันขอไปดูแสงสีหน่อยไม่ได้หรือไง
โอ้ไปไหนก็ไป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 
ไม่รู้แหละฉันจะไปกับเพื่อน หายหายหายเพื่อนสาว
โอ้ยไว้นะลูก
ว่าไงพวกเธอ พร้อมไหมจ๊ะ ได้ข่าวว่าที่งานกีฬาผู้ชายหล่อมาก เอาไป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 นั่นไงนั่นไงมาแล้ว หล่อหล่อไม่ไหวอยากได้อ่ะอยากได้ อ่ะ อะ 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 อกหัก อกหักนักขนาดนี้เลย แก เขามีแฟนแล้วอะ
เดี๋ยวก่อน แกมีผัวแล้ว
เดี๋ยวต้องไปแอบดูมันซะหน่อยละ
สวัสดีค่ะพวกเราการประปาส่วนภูมิภาคเขต10ไปไม่กลับหลับนะไม่ตื่นฝืนนะไม่มีหนีไม่พ้นถ้าผัวรู้ว่าจน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นนะพายแข่งแหลงเรื่องเพื่อนนะผัวเพื่อนอยู่ลอ คอยส่องทุกเช้า อับรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นหวั่นไหวเมื่อคนลอ มากดหัวใจเข้าไปส่องเฟซหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนลอมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอมีดงอเธอมีดงอเธอมีดงอเลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว อีอรอ นั้น ไอ้ยอกยอ ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้ลายใจ แต่ผัวใครใส่มันลอกก็ผัวฉันอยากบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่ากิน แถวนี้ใครอกหักแต่ไม่กล้าบอกผัวขอเสียงหน่อยจ้า อับรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นหวั่นไหวเมื่อคนลา มากดหัวใจเข้าไปส่องเฟซหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนล่อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่ก บอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอมีดงอเธอมีดงอเธอมีดงอเลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว
น้องเฮ้ยอย่าอ่อล้ออย่าอ่อล้ออย่าอ่อล้อไม่น่ารักจะถูกตีอย่าถูกตีอย่าถูกตีพวกน้องก็มี ใส่น้องถึงใจง่ายน้องเฮ้ยอย่าดุกดิกอย่าดุกดิกอย่าดุกดิกไล่ใจอย่าไล่ใจอย่าไล่ใจเที่ยวบาผู้ชาย ว่าหยุดได้แล้วแหละ ที่บ่าวเตือนนั้น ก็เพราะหวังดี
ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้ลายใจ แต่ผัวใครใส่มันลอกกว่าผัวฉันอยากบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่า กิน
ค้างไว้ค้างไว้ <laughs> เชียงใหม่ครับอ่ะกล้อง dolly ฮะกล้อง dolly ให้เขต10เราเว้นเชียงใหม่ไปเขตเดียว <laughs> dolly ไป ตายแล้ว
หยุดก่อนค่ะ
ครับ
ขออนุญาตไปง้อผัวแป๊บ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ที่รัก ที่รัก
อะไร
เขาขอโทษนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ระหว่างที่อ้อนผัวนี่ไก่บินแล้วค่ะ
เดี๋ยว ไก่บินหนีไปแล้วข้างหลังไปดูด้วย
เดี๋ยวลืม
ผอม
ลูกโอ้โห
เปียว
อาหารของเรานั้นมีแม่มึง
อ่ะ วันนี้ต้มไก่แล้วกันนะพ่อ
ได้ผัดไก่
เปียว
อ่ะ ดูใหม่ค่ะดูใหม่ ใช่หรือเปล่า
เมียไม่ค่อยดูแลเลย
เราจะบอกว่าเธอเปลี่ยนไป
คนไหนคะ
เธอเปลี่ยนไป
เดี๋ยวเมื่อกี้เรียกหนูชื่ออะไรนะคะ
นั่นแหละเธอนั่นแหละ เธอ เปลี่ยนไปเยอะ
สวยขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เนาะ2023 แล้วไม่บูลลี่
เอาซวยเลยกู ไปต่อ นั่นไง นั่นไง จะบอกว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสวยขึ้นเล่นตัวเองซะแล้ว ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
แต่ละท่านสังกัดไหน
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชัชดาพรน้อยภูมิค่ะ จากงานพัสดุ กองบริหารทั่วไปค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวขวัญชนกอภิวงศ์ค่ะ นักบัญชี 7 งานประมวลบัญชีกองบัญชีและการเงินค่ะ
ท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ นางสาวปองสิริพุทธขาวค่ะ งานทรัพยากรบุคคลกองบริหารทั่วไปค่ะ
สวัสดีครับ นายวีรพัฒน์มีอัดมั่นครับ งานกฎหมายและนิติกรรม งานกองบริหารทั่วไปครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวธิติรักษ์เทียนแก้วนะคะ ต้นรักการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพิจิตรนะคะ พนักงานการเงินและบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปวีณาสันติภาพจันทาค่ะ นักบริหารงานทั่วไป 7 ค่ะ กองบริหารทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ มอบรางวัลกันเรียบร้อยยังใช่ไหม ไม่เป็นไรอย่าไปมอบเดี๋ยวเขาหาว่ามูลี่เขาอีก เชิญจ้ะเชิญจ้ะ เชิญครับเชิญครับ เขตสุดท้าย
ยังค่ะ ยังเหลือเขต 8 และเขต 5 นะคะ
เขตต่อไป โอ้ แบงค์ดีซะด้วย
เอา
มา กับ
ค่ะ
ครับ โอ้โห ครับ ที่เงียบไปที่ตัดสินใจอยู่นาน มา
ที่ไม่ยอมลงนี่
อ้าวไม่ยอมครับพี่ผอ.กปลไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมซึ่งกันและกัน
ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนนิดนึงนะคะ
เชิญจ้ะเชิญจ้ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผอ.เขตนะคะ ท่านผู้ช่วยทั้งสองท่าน ท่านผู้บริหารทั้งที่เขต แล้วก็ที่ทั้งสาขานะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะ ทุกๆอะไรนะ ทุกๆกิจกรรมเลยนะคะ ของพวกเราชาวการประปาส่วนภูมิภาคเขต 10 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้น
นี่แล้วภาคหนึ่งนะเขามี FC ตัวยงเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขต 9เขาก็มามอบรางวัลแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ท่านดร.นพรัตน์เมธาวีกุลชัยครับ อดีตผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็ปัจจุบันเป็นประธานกรรมการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลครับเรียนเชิญท่านครับเรียนเชิญท่านเป็น FC ภาคหนึ่งนะครับเขต 9 และเขต 10 เลยเชิญครับเชิญครับ โอ้โหมาด้วยตัวเองเลยท่านนพรัตน์เมธาวีกุลชัยครับนี่มืออาชีพมากเลยแลกแบงค์ร้อยไว้เยอะทีเดียว เอามา
พี่เบิร์ตฝากถามว่ามีของพิธีกรอีกไหมคะ
เชิญครับ ได้สิ ได้สิครับ ได้สิ แป๊บหนึ่ง มา ท่านครับพิธีกรยังไม่ได้ครับเชิญครับเชิญตรงนี้เลยฮะเชิญเลยครับเชิญครับกราบสวยๆกราบงามๆ นี่ ยืมเงินพี่ประเสริฐด้วยตะกี้เขาให้ 2,000 นะพี่ให้ 2,000 ครับครับครับแม่น่ารักมากนะครับเรียบร้อยกับการประปาส่วนภูมิภาคเขต10ครับ
ขอบคุณค่ะ
เขตต่อไป
ต่อไปนะคะเป็นการประปาส่วนภูมิภาคเขต8นะคะกับเพลงอกหักไม่กล้าบอกผัวเหมือนกันค่ะ
เพลงเดียวกันเหรอ
เพลงเดียวกันค่ะ